สวัสดีครับ สวัสดี FC ติ่งแมคโครทุกๆท่านครับ ทุกๆพื้นที่นะครับ ต่อจากเมื่อวานนะครับ อยู่ที่เก่าครับ ตำบลหนองปลาหมอ บ้านหนองไม้ท่อนนะ จังหวัดราชบุรีครับ นี่นะครับ จากที่เริ่มเมื่อวานนี้บอกให้เริ่มห่างจากหลัก อันนี้เป็นมุมบ่อ แล้วก็ด้านนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นมุม แต่เราเริ่มห่างออกไป 5 เมตรนะครับ นี่นะครับ ผมจะปักหลักนี้จะเห็นหลักหน่อย เพราะว่ามันโล่งและไม่มีต้นข้าว นี่ครับ เริ่มไป ตรงนี้เราก็จะเป็นช่องสำหรับเราจบบ่อ รถจะมาได้นะครับ รถจะผ่านได้ตรงนี้นะครับ ก็จะยืนเทียบข้างนะครับ แล้วก็ดินให้เบี่ยงไปข้างหลังนะครับ นี่นะ เมื่อวานขึ้นมาเกียร์ที่หนึ่งแล้ว เราจะได้ระดับคร่าวๆนะครับ นี่นะครับเบี่ยงทำคันไปให้ถึงมุมเลย ยัดดินไปนะครับ พอยัดดินไปให้ถึงมุมนะครับ แล้วถึงจะกลับตัว ตรงนี้ก็เราจะเปิดกว้างได้เลยนะครับ จะสังเกตนะครับ ตรงนี้จะกว้าง พอไปตรงนู้นแคบดินเหลือ พอถึงใกล้ถึงมุมขยายอีกทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวไม่พอเราค่อยมาตัดตรงเกาะนี้ออกไปนะครับ น้ำออกดีนะครับ นี่ลึก1.50 เมตร น้ำใสแจ๋วเลย น้ำดีครับที่นี่ครับ เห็นไหมอันนี้เราได้ขอบแล้ว ได้ขอบเราก็โยนดินไปเลยนี่ โยนดินทิ้งดินนำหน้าไปนะครับ ตรงนี้คันจะแคบนิดนึง เพราะว่าที่เขาไม่เป็นเหลี่ยม แต่เอาบ่อเป็นเหลี่ยมนะครับ ที่ทิ้งตรงนี้จะแคบ ตรงมุมนู้นกว้าง คือเขาอยากได้ก็เป็นที่โล่งไปเลยนะครับ นี่ครับเมื่อวานผมก็ทอยดินไปยัดที่มุมก่อน ทีนี้ตรงนี้เราก็ขึ้นมานี่นะครับ แล้วก็พอกลับรถทีนี้เราจะต่อคันด้านนู้นไปเห็นไหมดินนะยัดเข้ามุมไปก่อนเลยนะครับ ช่วงจังหวะที่รถขึ้นไปแล้วเราก็ขุดตรงนี้นะครับ ไปแทน แล้วพอรถกลับไปยืนที่เก่าก็ขุดขึ้นมาใส่บนนี้แทนเหมือนเดิม ถึงได้บอกว่าระดับ เอาคร่าวๆไว้นะครับ แล้วก็มาเกลี่ยดินหาระดับอีกทีหนึ่งนี่นะครับ ก็มาเหวี่ยงดินต่อครับโอ้ย้อนแสงหน่อยช่วงเช้านะครับ มันจะ ถ้าเรายัดดินไปตามคันไปที่มุมก่อนเราก็จะทอยดินน้อยครับไม่ต้องขยับรถบ่อยนะครับแต่ก็ต้องทอยอยู่นะครับถ้าขาด นี่นะครับตรงนี้เราสามารถขยายได้เลยช่วงมุมนะครับ เพราะว่าใช้ดินเยอะ นี่นะเรายัดไว้ตรงไหนก็ได้ ตรงนี้แนวบ่อ นี่แนวหลักแนวมุมนะครับหลักสุดท้าย ตรงนี้จะเป็นมุม ของด้านนู้นผมได้เดินรถเป็นแนวแล้วเนี่ยรอยรถอยู่แค่นี้เราต้องยืนรถแค่นี้ ก็คือเราจะไม่ขุดดิน เราจะไม่ขุดดินเลยรอยรถไปนะครับ เพราะว่าเราต้องยืนรถ เท่ากับเราล้วงไส้ไปในตัวมันจะเหลือเกาะตรงกลางนะครับแล้วค่อยมาทอย เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดูเป็นช่วงๆไปนะครับ จะได้มีความเข้าใจในการขุดบ่อกัน สำหรับผู้ที่เริ่มหัด <laughs> สำหรับคนที่เป็นแล้วก็ ลองดูครับว่าเหมือนกันไหมเอ๊ะมันขุดแบบนี้เป็นยังไงวะ <laughs> มันเหมือนขุดกับที่เราขุดไหมนะครับก็พลิกแพลงไปนะครับวิชาไม่ตายตัวนะครับ พลิกแพลงพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับอย่าหยุดพัฒนาครับ นะครับมาถึงมุมแล้วนะครับอ้าวเดี๋ยวผมพาไปดูข้างล่างดีกว่า ลากมาถึงมุม นะ นี่อันนี้หลักมุมนะครับ ทีนี้เราลากแนวมาให้ได้มุมเลยนะครับ แต่ตรงนี้เขาจะเอา โค้ง เขาจะเอาโค้งนะผมก็ต้องตัด ตรงนี้เพื่อมาหามุมบ่อหลักทางนี้นะครับนี่ครับแนวหลัก ตรงนี้เราต้องเว้นไว้ให้รถยืนได้นะครับ ตรงนี้รถต้องยืนได้นี่นะครับอีกรอยอยู่นี่เลย ทีนี้ค่อยกลับรถนะครับตรงนี้เราจะตัดมุมมา ตัดให้มนตัดขอบ โอ้ลมแรงตัดขอบให้มนนะครับ ต้องดูด้านไหนด้านบน ค่ะ นี่นะครับเราต้องลากยาวมาจนเกือบถึง มุมนี้เลยแต่ถ้าเกิดเขาไม่เอาโค้งนะครับเราต้องย่างมาให้ถึงมุมเลย นะครับนี่เดี๋ยวผมต้องต่ออีกหน่อยลากยาวมาให้ถึงมุม แต่ไม่ต้องขุดขว้างนะเพราะรถเราต้องเดินแนวนี้อีกถูกไหม เนี่ยรถเราต้องเดินแนวนี้นะครับลากยาวไม้ถึงมุมนะครับ จากนั้นก็เนี่ยดินเราจะยัดไว้แล้วนะครับ เกลี่ยตรงนี้กระจายให้จบเลยนะครับ เกลี่ยคันให้จบเลย เกลี่ยคันจบ แล้วถึงจะกลับรถ เข้ามุมนะครับ ถึงจะกลับรถมายืนแนวนี้ เป็นบ่ออีกด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูเป็นช็อตๆไปนะครับ ครับสาเหตุที่ให้ลากยาวหมายถึงหลักนะครับด้านโน้นนะครับของเงาบังหลัก <laughs> นี่นะครับด้าน slope ด้านโน้นลากแนวมา ให้ถึงหลักกลับรถแล้วนะครับตอนนี้เรากลับรถแล้ว ให้ลากแนวมาถึงหลักก็เพราะว่า เวลาเรามาอยู่ด้านนี้เราจะไม่เห็นแนวด้านโน้นแล้วนะครับ ถ้าเราลากไว้เราก็จะมีแนวไว้ดูนะครับเพื่อที่จะทำ slope ต่อลงไปได้ถึงก้นบ่อนะครับ นี่นะครับเพื่อที่จะ slope ต่อ slope ได้นะครับ อันนี้เขาเอาโค้งนะครับไม่เอาเหลี่ยม มุมโค้งมุมมน เอามนมน <laughs> ไม่ใช่คนเหลี่ยมเหลี่ยมไม่จัด <laughs> นี่ครับเราจะได้ต่อ slope ลงไปได้นะครับ ไม่งั้นเราไม่เห็นนะครับ ถ้าเราไม่ลากไม่ slope ไว้ครึ่งหนึ่ง เวลาเรากลับรถแล้วเราจะไม่เห็นแนว slope นะครับ ทีนี้ก็ค่อยๆเกาเรียงขั้นบันไดเหมือนเดิม ตัก100 ลูกก็แบบเนี้ย 1,000 ลูกผมก็ตักแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นบ่อใหม่ เรียกว่าตักเป็นหนเดียวก็ ใช้ได้ตลอดชีวิตครับบ่อ <laughs> สูตรขุดบ่อ ขุดเป็นแล้วก็ ใช้ตลอดชีวิตเลย ถ้ายังไม่เป็นก็ยากหน่อยนะครับค่อยๆไป ก็ดีใจนะครับดีใจกับ FC หลายๆท่านนะครับที่ ซื้อแมคโครมา บางท่านก็ เพิ่งจะเริ่มซื้อแมคโครเพิ่งเริ่มศึกษาหัดขับไปในตัว โทรมาหาผมบอก อาจารย์โอ้โห <laughs> ซื้อรถเก่าญี่ปุ่นล้านกว่าโห <laughs> ความสดของรถนะครับไม่ต้องเร่งเครื่องเยอะก็ทำงานได้นะครับแล้วก็ พอเราเข้ามือชินมือก็ ค่อยๆเพิ่ม ความเร็วของรถไปนะครับ ดีใจกับหลายๆคนนะครับที่มีโอกาส สร้างเนื้อสร้างตัว ไม่ว่าจะเป็นซื้อแมคโคร120 200หรือว่าอะไรอะ3 ตัน 5 ตัน ถ้ามีงานดีทุกอย่างครับ <laughs> นะถ้ามีงานถ้ารถไม่จอดแล้วก็ดีแน่ครับ ขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจของ FC นะครับ ขอบคุณ หลายๆท่านนะครับโทรมา ปรึกษา ก็ให้ความรู้ให้ บอกได้เท่าที่รู้นะครับเท่าที่บอกได้นะครับ นี่นะครับทีนี้เราเปิดกว้างเราก็จะเห็นแล้วเห็นไหม ขอบที่เราทำไว้ครึ่งหนึ่งเราก็จะมีแนวเพื่อจะสโลป แต่อันเนี้ยมันเดินรอบบ่อได้นะครับ ถ้ามันไม่ตรงหรือว่ามันยื่นมันอะไรแล้วก็ยังไปเดินเก็บได้นะครับ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับครม.เขายังปรับกันได้เลย <laughs> นะโธ่ขนาดครม.ระดับประเทศเขายังปรับเปลี่ยนกันได้ อันนี้ขุดบ่อตรงไหนไม่สวยไม่งามไม่ตรงเราก็ไปดัดได้นะครับ ขุดบ่อขุดร่องนะครับแหม ไม่ต้องไปซีเรียสมันนะครับ ทำมันง่ายๆสบายๆ ไม่ตรงเราก็ดัดให้ตรง ไม่เรียบเราก็ไปเกลี่ยให้เรียบ ค่อยๆทำไปนะครับ ครับจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะลงให้ดูเป็นช็อตๆไปสำหรับมุมนี้นะครับ ก็เก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์กันไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับติ่งแมคโครสวัสดีครับ